ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 3 ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 3/2567 รวมทั้งติดตามผลการดำเนินงานและลงพื้นที่ เพื่อสอดส่องโครงการกิจกรรมสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านลำเหย ในพื้นที่อำเภอบ่อพลอย วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมแควน้อยชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นางชื่นชีวัน ลิมธีรกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ 3/2567 รวมทั้งติดตามผลการดำเนินงานและลงพื้นที่ เพื่อสอดส่องโครงการกิจกรรมสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านลำเหยในพื้นที่อำเภอบ่อพลอย พร้อมด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณ ของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 และผลการดำเนินการของหน่วยงานตามข้อเสนอแนะของกทจ.กาญจนบุรี รวมถึงโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินให้ได้มาตรฐานเดียวกัน ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 อีกทั้งเพื่อพิจารณาการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี การคัดเลือกแผนงาน โครงการเพื่อคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี สอดส่องและการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ ในการสอดส่องของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี รวมถึงการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีงบประมาณ 2568 และเพื่อพิจารณาเรื่องร้องเรียนกรณีขอให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ พร้อมทั้งแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป จากนั้นเวลา 14 นาฬิกาผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่เพื่อสอดส่องโครงการกิจกรรมสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านลำเหย ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อสอดส่องโครงการที่อยู่ในแผนการสอดส่องของกทจ.กาญจนบุรี พร้อมทั้งมีข้อสังเกตข้อเสนอแนะ เพื่อมีมติแจ้งให้จังหวัดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรับไปพิจารณาดำเนินการปฏิบัติภารกิจ ให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และเกิดประสิทธิภาพมีความคุ้มค่ายิ่งขึ้น